สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวั
สวัสดีค่ะพ่อแดง
ับ
สดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม ฝันดีคักที่บ่ครับพ่อแดง
ครับผม
เอาให้แม่นเนาะครับเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
แม่นๆเลย
ครับ
ฝันแนวใดครับ
อันผมฝันมาผมไปไต่ปลา
ไปใต้ปลา
ครับ มีผู้เฒ่า
ครับผม
ผมงอกมาบอก
เอียงกว่าครับ
ผมไปไต่ปลา
ครับ
อันผู้เฒ่าเพิ่นก็มาบอกว่าไปไต่เอาโลดพอได้กินอยู่ปลานั่น
อืม ครับผม
เพิ่นบาก็เลยว่า เอ้าปลาบ่อึดบ่อยากตัวเราว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยให้ผมก็เลยได้ปลาคอสี่โตว
ผู้ทะ ปลาคอสี่โตว
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยอันปลาขึ้นอ่ะดานไปอีกคะ
ครับ
ไปได้ของเพิ่นอีกสองโตวบาดนี้
ครับผม เป็นหกตัว
ครับ
ครับ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าอุ้ยหมองรูปมันอีกเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยย่างลงไปอีก
ย่างไปอีก
ครับ
ครับ
ลงไปตามเพิ่นบอกกันนะครับ
ครับ
ไปโรงเขืองพอดี
ครับ
ปลาคออยู่หันกับสัมมาหลายโหดแท้ล่ะ
ครับ
ซ้ำดวาน
ครับ
ซ้ำมึงสิกินบ่บ่อึดเพิ่นว่า
ครับ
มึงย่างลงไปเรื่อยๆมึงก็ไล่โดดเพิ่นว่า
ครับผม
ไปได้หมองเพิ่นที่แปดโต
แปดโตวบ่บาดนี้
ครับ
ตอนที่แรกได้สี่
ครับ
หม่องสองได้สอง
ครับ
สุดท้ายได้แปดอ่ะทีมงานเขียนนะครับจั่งใดอีกครับบาดนี้
ครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า ตาเมื่อเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เจ้าไต่ไปเรื่อยๆเพิ่นว่าไต่มาก็บ่ได้จักเทื่อบาดนี้
ครับ
บาดนี้ไต่ไปไต่ไปเห็นผ้าสีแดงบาดนี้
ครับผม
บะผ้าผู้ใดเอามาว้ายกูคือขนหัวดูขึ้นแท้ว่าซั่น
ครับ
กูมาไต่ปลาบ่ได้มาหาเอาผ้าสีแดงเด้ว่ะ
อืม ครับผม
บาดนี้เปิดเบิ่งผ้างามคัก
ครับ
การมาเด็กก็อยู่นี่ดาโดด
ครับ
เปิดผ้าออกได้ครับ นี่เห็น
ครับ เห็นเลขบ่ครับ
อัน ครับ
เห็นสองตัวหรือสามตัว
สามตัวครับ
เห็นตัวไหนครับ
อันสองสี่แปดครับ
สองสี่แปด
ครับ
ชัดเจน
ครับผมอยู่ในผ้าแดงเลย
ผ้าแดงเลย
ครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นเอาสีเหลืองเขียน
โอ้สีเหลืองเขียน
ครับ
ครับผม สีเหลืองเขียนครับ เอฟ ซี เอ้า ให้ทีมงานจดไว้เนาะครับเนาะสองสี่แปด
ครับผม
อืม ครับผม จังไดอีกครับบาดนี้
อันเพิ่นก็เลยบอกผมว่าเมื่อกันเด้อว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เมื่อผมก็เห็นผ้าสีแดงมัน
อืม
ผมก็บ่อยู่แล้ว ผมก็เจอโดนแล้ว
ครับ
มาก็ได้ปลาซ้ำนั่นแล้วซ้ำเพิ่นบอกนี่ล่ะ
ตอนที่แรกได้สี่ตัว
ครับ
ไปไปที่สองนี่ก็ได้สองตัว
ครับ
ที่สามได้แปด
ครับ
อืมสิเป็นสี่ให้ทีมงานเขียนสี่สองแปดนำนะครับแต่มันก็กลับกันในอันนั้น
กลับกันนี่อันนี้ก็ได้ค่ะ
อืมแต่เห็นในผ้าแดงสองสี่แปด
ครับ
ครับผมมันก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เอ้าเดี๋ยวสิจดให้ทีมงานละเอียดละเอียดจักหน่อยครับจังไดอีกครับพ่อแดงบาทนี่
ก็เท่านั้นนะครับ
ครับจะจะจังๆเลยเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่หาเช้ากินค่ำครับ เอฟ ซี ช่วงนี้บ่บ่ได้ไปไต่อึ่งไต่หยังบ่ครับ
บ่ครับ
ฝนมันตกดีเนาะครับพ่อพ่อแดงเนาะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับครับ
พ่อัแดง
บครับ
ผมครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะครับเป็นผู้ที่ฝันดีอีกผู้หนึ่งครับ เอฟ ซี อันนี้ตัวเลขเห็นในผ้าแดงเนาะครับพ่อแดง
ครับผม
สองสี่แปดสองสี่แปดครับ เอฟ ซี แล้วก็ไปไต่ปลาตอนที่แรกได้ปลาคอนี่สี่ตัว
ครับ
ย่างไปอีกเจอสองตัว
ครับ
ย่างไปอีกเจอแปดตัวครับปลากระน้ำแปดเนาะครับท่านผู้ชมนี่ล่ะคันถามักเลขเป๋ากับแปดแปดก็ได้ได้ครับเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เอาให้ทีมงานเขียนแปดแปดนะจังหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแปดแปดไว้นำครับ เอฟ ซี เนาะครับผมจังไหนอีกครับพ่อแดงบาทนี่
เบิดเท่านั้นแหละครับ
เบิดเท่านี้
ครับ ญาติผาแดงก็เดินมาเรื่อยตัวครับ
อืม เอาผ้าแดงมานำอยู่บ่ครับ
บ่ครับ เห็นแล้วผมก็เอาขึ้นไปโพด
ผู้เฒ่านั่นสงสัยสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะ
สิแม่นครับ
อืมหัวงอกมาเลย
ครับ
ครับผมครับผมเอาเพิ่นเห็นปลาหลายตัวเหลือเกินครับอาจสิมาเป๋าก็ได้เป็นแปดแปดครับ เอฟ ซี เนาะหรือว่าตรงๆก็คือสองสี่แปดแล้วก็กลับกันนำจักหน่อยสี่สองแปดก็ได้ครับเป๋ากับแปดแปดครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกับศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันพึ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ